ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ NEWS ค่ะ เจินประกาศขอให้ทุกคนจำหน้านี้เอาไว้ เจิน ณิชชาพัณณ์ขอให้ทุกคนจำหน้านี้เอาไว้ เรียกได้ว่าเป็นปีที่ทำให้นักแสดงพิธีกรสาวเจิน ณิชชาพัณณ์ ชุนหวงศ์วสุ มีเรื่องให้เหนื่อยใจไม่น้อยทีเดียว เพราะในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ เจ้าตัว เพิ่งตกเป็นข่าวเลิกสามีตระกูลดัง โดยประกาศชัดเจนผ่านทางแอป TikTok ว่าโสดมานานแล้ว แต่ถึงแม้จะมีเรื่องให้เครียดเหงาในปีที่ผ่านมาล่าสุดเจิน ณิชชาพัณณ์ประกาศชัดเจนแล้วว่า ปีหน้าจะเป็นคนโชคดีอันดับหนึ่งแล้วจ้า โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองรวมถึงภาพตารางจัดอันดับปี สองห้าหกห้า พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นฮาๆว่า ขอให้ทุกคนจดจำหน้าของคนในรูปนี้เอาไว้ เพราะนี่คือคนโชคดีอันดับหนึ่งในปี สองห้าหกห้า แฮชแท็กไม่ได้พูดเองนะคะ เลื่อนไปดูหลักฐานได้ แฮชแท็กมากกว่านี้คงไม่ได้แล้ว ซึ่งในตารางการจัดอันดับปี สองห้าหกห้า บอกไว้ว่าคนเกิดวันที่ แปด ธันวาคม จะเป็นคนเฮงอันดับหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันเกิดของสาวเจินพอดี แต่ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการดูด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ฟังแซ่บ NEWS ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ NEWS กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บ NEWS ด้วยจ้า